สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐิชาจันทรวารีเลขา ชื่อเล่นชื่อว่าน้องฟ้อนด์ หนูศึกษาอยู่ที่โรงเรียนหัวหินวิทยาลัยค่ะ หนูได้เข้าร่วมมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเมื่อปี สองพันสิบสอง ค่ะ ที่ลอนดอน ประเทศอังกฤษค่ะ หนูได้ไปนะคะ หนูเนี่ยประทับใจอย่างหนึ่งมากเลยค่ะ ก็คือที่โอลิมปิกพาร์คนั่นเองนะคะ เพราะที่นี่เนี่ยมีกีฬานะคะหลากหลายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพายเรือนะคะ แข่งพายเรือกรีฑา หรือว่าอะไรอย่างอื่นนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยที่หนูประทับใจมากๆที่สุดนะคะ ก็คือร้าน McDonald's ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ หนูก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆอายุระหว่าง แปดถึงสิบสอง ปีนะคะ มาเข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะได้โอกาสนะคะ หรืออาจจะเป็นผู้โชคดีเนี่ยได้มาได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ อย่างหนูก็ได้ค่ะ อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะ